สวัสดีครับ กระผมซินแสหมิง หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง แล้วก็เรื่องของ Astrology อิทธิพลแห่งดวงดาวและอิทธิพลของตัวเลข ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube Account ซินแสหมิง อาจารย์แจ็คกี้หมิงอีกครั้งหนึ่ง นะครับ จากที่ผมได้พยากรณ์ 12 ราศีไปแล้วนะครับ ในช่วงปี 2560 ว่าแต่ละราศีจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาในคลิปนี้ผมจะมาบอกรายละเอียดถึงเรื่องของอาชีพการงาน ว่า อาชีพใดจะรุ่ง และอาชีพใดจะร่วง และในครั้งนี้เป็นของชาวราศีมีน อาชีพที่ชาวราศีมีนจะทำแล้วรุ่ง นะครับ กับอาชีพที่ชาวราศีมีนจะทำแล้วร่วง ในปี 2560 ไม่ว่าคุณจะทำมาก่อนหน้านี้ หรือคุณจะมาเริ่มทำเอาช่วงปีนี้ก็ตามนะครับ จะมีดังต่อไปนี้ อาชีพที่ทำแล้วรุ่งสำหรับชาวราศีมีนนะครับ ลัคนาราศีมีนคือ 1 ท่านที่รับราชการ รัฐวิสาหกิจ ไม่ว่าปีนี้คุณจะเข้าไปสอบใหม่ หรือคุณทำงานอยู่แล้ว จะมีข่าวดี จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้าเป็นการสอบเข้าก็จะสอบเข้าได้แบบฉลุยฉลุย ได้แบบสบายสบาย นะครับ รับราชการ รัฐวิสาหกิจสำหรับชาวราศีมีนดีมาก ต่อไปท่านที่อยู่ในวงการบันเทิง ดารา นักร้อง นักแสดง รวมไปถึงเรื่องของโปรดิวเซอร์ ดีเจ วีเจ จะรุ่งมากๆในช่วงปี 2560 นะครับสำหรับอาชีพที่ผมได้บอกไปแล้ว ไม่ว่าคุณจะทำมาก่อนหน้านี้ หรือคุณจะมาเริ่มในปีนี้สำเร็จกันดียิ่งทีเดียว ต่อไป อาชีพหมอ อาชีพพยาบาล ถ้าคุณทำมาก่อนหน้านี้ ปีนี้คุณจะรุ่งจะมีชื่อเสียง หรือคุณอาจจะได้เปิดคลินิก ได้เปิดอะไรเป็นของตัวคุณเอง หรือคุณอาจจะได้เลื่อนตำแหน่ง หรือว่าเขาเรียกว่าได้มีการพัฒนาไปอีกรูปแบบที่ดีมากสำหรับท่านที่เป็นหมอหรือพยาบาล นะครับ หรือที่เป็นนักศึกษากำลังจะสอบ Entrance หรือว่าเขาเรียกอะไรล่ะ ที่จะสอบเพื่อมาอยู่ในสายอาชีพหมอหรือพยาบาลต่อไปในอนาคต หรือพวกเทคนิคการแพทย์อะไรก็แล้วแต่ ในปี 2560 ตรงนี้สำเร็จแน่นอน และสุดท้ายนะครับ ผมเจาะลึกเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่ารับราชการ แต่นี่ผมจะมาเจาะลึกอีกว่า ถ้าท่านอยู่ในอาชีพทหารตำรวจ ไม่ว่าท่านจะทำมาก่อนหน้านี้ หรือว่าท่านจะเข้าไปเกี่ยวข้องในปีนี้ สำเร็จ สำเร็จแน่นอน สำเร็จอย่างดียิ่งเลยนะครับ ผมขอย้อนกลับไปนิดนึงที่ผมพูดถึงเรื่องของอาชีพหมออาชีพพยาบาล คือมันจะรุ่งในปีนี้แหละครับ แต่จะยกเว้นอยู่ อย่างหนึ่งคือหมอที่เป็นหมอพวกหมอผ่าตัด ปีนี้ต้องทำอย่างระมัดระวังต้องรอบคอบสำหรับท่านที่อยู่ในลัคนาราศีมีน นะครับ ส่วนอาชีพที่จะร่วงสำหรับลัคนาราศีมีนในช่วงปี 2560 คือ 1 ท่านที่อยู่ในอาชีพที่เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรล่ะครับ เหมือนกับคล้ายๆกับ ตัวกลางซื้อมาขายไปที่ดินอะไรอย่างเงี้ย ปีนี้คุณจะเหมือนกับที่จะติดมือ หรือว่ามาได้เป็นกรรมสิทธิ์แล้วดันขายไม่ออกขายไม่ได้ พวกนี้แหละครับต้องระมัดระวัง 2 อาชีพที่เกี่ยวกับหมอแต่วงเล็บนะครับ ว่าเป็นหมอที่เกี่ยวกับพวกหมอผ่าตัด ต้องระวังในปีนี้นะครับ คือหมอพยาบาลธรรมดาเนี่ยรุ่ง แต่ถ้าเป็นพวกหมอผ่าตัด ปีนี้ให้ระวังในช่วงปี 2560 สำหรับชาวราศีมีน ระวังจะมีปัญหายุ่งๆตามมานะครับ ต่อไปอาชีพด้านของ Insurance Assurance หรือพวกด้านขายประกัน ในช่วงปี 2560 ปีนี้คุณจะมีอุปสรรคเรื่องยุ่งๆเข้ามา ทำให้คุณลำบากใจ ทำให้คุณมีความรู้สึกทุกข์ใจ นะครับ สามอาชีพนี้เป็นอาชีพที่จะทำแล้วร่วงในปี 2560 สำหรับชาวลัคนาราศีมีน ส่วนอาชีพที่ผมไม่ได้พูดถึง ก็ เหมือนกับที่ได้อธิบายให้ฟังไปแล้วในช่วงปี 2560 นะครับ ในช่วงที่ดาวใหญ่ย้ายเนี่ย คุณก็กลับไปย้อนฟังดู ส่วนในคลิปนี้ผมพูดเฉพาะเกี่ยวกับอาชีพที่ทำแล้วรุ่ง และอาชีพที่ทำแล้วร่วงสำหรับชาวราศีมีน ลัคนาราศีมีนในปี 2560 กระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาไปก่อน เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อๆไป สวัสดีครับ